สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับเราแมพ Rider World อย่างเช่นเคยนะครับผมวันนี้เราจะมาสอนทำ มาสไรเดอร์ฮิบิกิ เอ๊ะ ใช่ มาสไรเดอร์ฮิบิกินะครับผม โอเคครับผมเริ่มแรกนะผมให้เรากดที่ 3 เส้นนี้ก่อนเนาะ3เส้นมรณะ แล้วกดไปที่ Warp จากนั้นก็เลือก Kamen Rider แล้วก็เลือกที่ฮิบิกิ พอเรามาถึงฮิบิกิปุ๊บเราจะอยู่ป้ายสีแดงนี้นะผมให้เรามาทำการรับ quest กับตัวนี้นะผม quest กับตัวนี้เลย quest มันอาจจะให้เราทำการสร้างไอเทมนะครับ ซึ่งเป็นไอเทมตัวนี้ที่ผมขึ้นรูปให้นะครับ โอเค แล้วให้เราทำการ warp ไปที่ยิมนะครับผม นี่ครับ ให้คุยกับตัวนี้เลย เรากดอันแรก มันจะให้เราสร้างไอเทมตัวนี้นะผม quest ถึงจะสำเร็จนะผม ให้เรามี อนาคาคุที่พังแล้ว1อันกับตราประจำตระกูลโอนิอันนึงแล้วก็เงิน 850,000 เยน วิธีหาอนาคาคุที่พังแล้วกับ ตราประจำตระกูลโอนินี่ให้เราต้องตีบอสฮิบิกินะครับผม drop แค่จากบอสฮิบิกิเท่านั้นนะผมโอเคครับผม แล้ววิธีสู้กับบอสฮิบิกิยังไงตามผมมาเลยครับ ให้เราทำการกดไปที่ warp ไปหาโลกฮิบิกิก่อนนะครับ แล้วก็ขับตามผมมาเลยนะ ตรงนี้จะมีมอนด้วยนะครับ มีมอนตรงนี้1ตัว ตัวนั้น1ตัว แล้วก็ตรงสุดนี้1ตัว วิธีจะสู้กับบอสฮิบิกิเราต้องเสกนะครับผม และเสกนี่เราเสกตรงนี้นะครับผม แล้วก็ของที่ต้องเสกนะครับ มันจะเป็นตัวนี้ครับผม เป็น มันเป็นเหมือนที่ ตราสัญลักษณ์ ของมาไรเดอร์ฮิบิกินั่นแหละครับ แต่ว่ามันพังแล้วเป็นชิ้นส่วนเนาะเป็นเสก อันนี้ต้องมีชิ้นส่วน2อันนะครับ ถึงจะเสกได้1ตัว ตอนนี้ผมมี1อันละ แล้ววิธีหาชิ้นส่วนมันก็คือการตีมอนพวกนี้ครับผมมอน3ตัวนั้นกับมอนตัวนี้ครับผม มีโอกาส drop สูงครับผม ประมาณ 70% ได้มั้งถ้าไม่ผิดนะ เพราะว่าผมตีแป๊บเดียวก็ได้แล้วผม ได้เสร็จปุ๊บได้มา2อันเอามาเสกตรงนี้เลยครับ เสกเสร็จปุ๊บก็ตีบอสฮิบิกิ บอสฮิบิกิจะเกิดตรงนี้นะครับ เลือดจะอยู่ 550,000 ตีจนกว่าจะได้ของครบครับผม 2อย่างนั้น ผมทำไปราวๆประมาณ 10 นาทีถึงจะได้2อย่าง แต่เงินผมมีอยู่แล้วพอผมมีครบเนาะ ให้เราทำการไป craft เลยครับ พอเรา craft เสร็จปุ๊บ ให้เราไปส่ง quest ครับผม วิธี พอเราส่ง quest เสร็จปุ๊บเราจะได้ Dimension Fragment มาแล้วก็เงิน 15,000 นะครับ แต่ว่ามันยังไม่เสร็จนะครับ เราต้องไปทำอีก quest หนึ่งครับผม ให้ตามมาเลยครับ มันอยู่ที่หน้าปราสาทนี้ครับ ปราสาทของ วันพีซไม่ใช่คุณเล่นครับ นี่เลย ให้เราทำการมาเล่า quest กับตัวนี้นะครับ quest มันจะให้ตีบอสฮิบิกิ1ครั้งนะครับผมให้เราเหมือนเดิมนะครับหาชิ้นส่วนมา ชิ้นส่วนอันนี้2อันแล้วก็มาเสก เสร็จปุ๊บให้เราตีค่า1ครั้งค่าเสร็จปุ๊บ quest เราก็จะเสร็จเลยครับพอเสร็จปุ๊บก็ไปส่ง quest พอส่ง quest เสร็จปุ๊บก็เหลือแค่อย่างสุดท้ายแล้วครับ เนาะพอเราส่ง quest เสร็จปุ๊บ ให้เราทำการมาท่องจำนี่นะครับ โอเคผมจะบอกนะ กองเนี่ยผมหมายถึง3 3 3ส่วนไอ้แตรนี่จะหมายถึง2ครับผมไม่รู้ว่าแตรหรือพริกเนี่ยแต่ว่าแตรครับ กองหมายถึง3แตรหมายถึง2แล้วก็ไอ้คลื่นครับจะหมายถึง1 3 3 2 3 3 1 3 3แล้วก็ตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวก็จะ2 3 3 1อันนี้1 1 3 3อันนี้2 3 3 1เดี๋ยวผมลองให้นะ เดี๋ยวผมจะขึ้นเลขสำหรับคนที่ไม่รู้ให้นะครับ3 3 2 3 3 1 3 3 2 3 3 1 1 1 3 3 2 1โอเคพอเรากดเสร็จแล้วผม มันจะขึ้นว่าอันนี้เสร็จแล้วเนาะแล้วให้เรากดตรงที่สีเขียวนี้เลยครับ มันก็จะ reset อีกครั้งหนึ่ง โอเค มันบอกว่าผมมี rider นี่ละเพราะผมทำเสร็จแล้ว เมื่อเสร็จปุ๊บมันก็จะบอกว่าเราได้แคตตาล็อกใหม่นะครับ ประมาณนั้น เราก็พอเราได้ปุ๊บแล้วก็แปลงร่างเป็นไรเดอร์ฮิบิกิได้เลยนะครับ แปลงร่าง โอเคเรามาดูดีไซน์กันนะครับ ผมว่าดีไซน์ก็สวยนะครับโดยเฉพาะอันด้านหลังหัวหลังเนี่ยครับ มันทำให้รู้สึกแบบเป็นยักษ์มากขึ้นเนี่ยแต่ว่าเรื่องผมติดอย่างเดียวคือเรื่องสีเพราะว่าตามความเป็นจริงแล้วสีมันนี่ควรจะ ชมพูเข้มคล้ายๆแบบสีกรมหน่อยหรือสีอะไรสักอย่างแหละผมลืมชื่อไปละแต่มันควรจะเข้มมากกว่านี้ แล้วก็ skill ที่เขาให้มา skill แรกครับผมเป็น skill E Bonfire แล้วก็ มันจะมีอย่างหนึ่งที่แถมให้ด้วยนะเป็นอะไรครับลองเดาดูสิครับมันคือฉายาเองครับผมนี่ครับฉายาจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ กดตรงนี้เนาะ แล้วมันก็จะอยู่ตรงนี้ กดปุ๊บนี่เราก็ได้ฉายามา ซึ่งถ้าอยากรู้ว่าฉายานี้มีประโยชน์อะไรเรากดไปที่ตั้งค่าครับ กดตรงนี้ แล้วก็ไม่ใช่กดอันที่นี่ อันแรกนี่เลย ตามนี้เลยนะครับผม แต่เมื่อ อันนี้ก็ดีอยู่ครับสำหรับมือใหม่นะ แต่ว่าถ้าดีแบบหน่อยๆที่เราสามารถหาได้ก็เป็นตัวนี้ อันนี้จะดีกว่าแนะนำตัวนี้ครับผม แต่ว่าก็ถือว่าเป็นการประกาศว่าเราเฮ้ยเราเก่งนะ แต่ว่ามันจะมีอีกนะครับ มันจะมีพวก เขาเรียกว่าอะไรอะพวกของตกแต่งอะไรก็มีนะผมเดี๋ยวผมลองพาไปดูก่อนเนาะแต่ผมยังไม่ได้สอนนะเวลาไม่พอ ต้องขออภัยนะครับที่แบบว่าไม่ได้ลงคลิปนานโดยเฉพาะเดนโอเนี่ยผมไม่ได้ลงเลยเพราะผมรอไมค์อยู่สั่งไมค์มาครับรอไมค์เพราะว่า <laughs> อันนี้ผมอัดในโทรศัพท์แล้วก็มาใส่ในคลิปที่อัดในคอมพิวเตอร์ครับ มันก็เลยอาจจะแปลกๆหน่อยแต่ตอนนี้กำลังรอไมค์อยู่ครับมาประมาณอีก2วัน ของตกแต่งเนาะ เนี่ย นี่เลยกล่องง่ายๆครับผมให้เรามีชิ้นส่วนนั้นนะครับผมที่เราไปตีมอนได้2อันมาแล้วก็เงิน เราก็ได้เลยครับ ส่วนตัวนี้ก็ นี่ใหม่เลยผมยังไม่เคยลอง แล้วก็มี ไอเทมใหม่นี่เกลีย1 2 3อันนี้ค่อนข้างหาง่ายอยู่นะครับมันมีแค่4ชิ้นส่วนก็เงิน 150,000ครับได้เลยครับ บวกเลือด โอเค หรือไปข้างนอกดีกว่าส่วนรถนี่ก็แน่นอนสไตล์ของคุณฮิบิกิ โอเคครับผมใครชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด กระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมถ้าอยากให้ผมทำอะไรต่อก็คอมเมนต์มาได้เลยครับ